สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะมาชม รถโดยสารรุ่นที่มีการปรับปรุงใหม่ของการรถไฟนะครับก็คือรถบนทปหรือว่ารถโบกี้นั่งชั้นโทปรับอากาศนะครับซึ่งรถรุ่นนี้นะฮะเป็นรถที่เราดัดแปลงมาจากรถ โดยสาร JR West ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการรถไฟได้ทยอยปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะก็ ภายในเนี่ยนะครับมีการ ติดตั้งนะครับเบาะโดยสารรุ่นใหม่ที่ให้ความสะดวกสบายแล้วก็กว้างขวางมีทั้งเบาะคู่แบบนี้ แล้วก็เป็นเบาะแบบเดี่ยวๆแบบนี้มีถาดวางอาหารให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ เดินทางโดยรถไฟไกลๆเนี่ยนะฮะก็จะมีถาดวางอาหารให้แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บพับเก็บได้นะครับแล้วก็สำหรับ ท่านที่ ชอบการเดินทางโดยรถไฟอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็คงจะว้าวเลยแหละนะฮะเพราะว่า เบาะรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับเบาะรถทัวร์ VIP นะก็คล้ายๆกันแต่ว่า ก็จะพื้นที่บนรถไฟเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างกว้างกว่าบนรถทัวร์อยู่แล้วนะฮะแล้วก็สำหรับรถรุ่นนี้นะครับรถประเภทนี้เนี่ยนอกจากจะมีบริการในเรื่องของที่นั่งที่กว้างขวางมีการปรับปรุงใหม่แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมี โซนที่สำหรับผู้พิการด้วยนะฮะนี่นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น จุดที่สำหรับเอาไว้ขึ้นวีลแชร์นะฮะเป็นลิฟต์ยก รถวีลแชร์นะฮะมีทั้ง2ด้านนะครับสำหรับชานชาลาสูงแล้วก็จะมีอุปกรณ์นะฮะควบคุมด้วยนะครับก็จะเป็นประตูมีตู้ควบคุมตรงนี้นะฮะ สำหรับห้องน้ำนะครับนี่มาดูเลยนะครับห้องน้ำเนี่ยว้าวมากกว้างมากๆนะฮะสำหรับใครที่เคยนั่งรถไฟชั้น3แล้วรู้สึกว่าโอ้ยห้องน้ำมันแคบแล้วก็มันแบบ นั่งไม่สะดวกดูฮะอันนี้ห้องน้ำแบบกว้างมากมันห้องน้ำหรือนอนได้เลยนะโอ้เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่างล้างมือแล้วก็มีกระจกนะฮะแล้วก็จะมีปลั๊กไฟสำหรับเอาไว้เสียบไดร์เป่าผมนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโถชักโครกอันนี้นะฮะเป็นเอาไว้ เป็นเหมือนที่จับสำหรับคนที่พิการนะฮะเอาไว้ประคองอะไรอย่างนี้ นะแล้วก็จะมีปุ่มสำหรับกดฉุกเฉินนะฮะปุ่มเรียกเจ้าหน้าที่นะฮะกรณีฉุกเฉินสำหรับผู้พิการด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นมิติใหม่อีกด้านหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะเพราะว่าเราจะเห็นแต่ภาพแบบรถไฟชั้น3เก่าๆนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีการปรับปรุงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรถไฟก็พยายามที่จะเอาเร่งปรับปรุงรถโดยสารรุ่นใหม่ๆออกมานะครับให้ ทุกท่านนะผู้ใช้บริการได้ รับบริการอย่างได้รับความสะดวกสบายอย่างเต็มที่นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างนะครับว่าสีสันไอ้จะรถประเภทนี้เป็นยังไงนะฮะว่ามันสวยขนาดไหน เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะฮะนี่นะครับ นี่ก็เป็นรถ ภายนอกนะครับเป็นภายนอกรถปรับอากาศนะฮะชั้น2นะครับนี่นะเป็นบชทป201นะครับ นี่สวยงามนะฮะออกสีม่วงนะครับ สวยงามเลยแล้วก็จะมีอีกคันนึงจอดอยู่ตรงนู้นนะฮะเป็น JLS เหมือนกัน